สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะแอดหวานมาพร้อมกับความบันเทิงค่ะ episode นี้นะคะมีละครจีนที่กำลัง on air อยู่นะคะได้ดูกันหรือยังเอ่ยใต้เงาจันทรานะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบในแนวของการไขคดีเรื่องราวของความลึกลับนะคะในเวอร์ชั่นนี้นะคะชื่อเรื่องก็คือใต้เงาจันทราแต่จริงแล้วเนี่ยก็คือมีการดัดแปลงนะคะบทละครมาจากภาพยนตร์ที่เป็นต้นแบบค่ะภาพยนตร์นะคะชื่อฮัลลูฮัลลามากเลยถ้าเพื่อนๆจำได้ในปี สองพันสิบสี่ นะคะมังกรพยัคฆ์ล่าสถานยุทธภพนะคะเพราะฉะนั้นค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะที่เป็นละครจีนใต้เงาจันทราเนี่ยไม่มีนิยายต้นฉบับนะคะเป็นการดัดแปลงมาใหม่ค่ะดัดแปลงมาจากเวอร์ชั่นของภาพยนตร์นั่นแหละนะคะดัดแปลงมาทำไมมีอะไรแตกต่างมันแตกต่างกันค่ะเพราะว่าในเวอร์ชั่นภาพยนตร์นั้นนะคะคือปกติแล้วมันจะเป็นเรื่องราวของของผู้ชายนะคะที่มีความต่อสู้การไขคดีเป็นละครแบบผู้ชายแต่ว่าไม่ใช่แบบชายคู่ชายนะคะเพื่อนๆต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนคือมันเป็นแนวของภาพยนตร์ที่ไม่ต้องมีนางเอกอะ่ะคือ <laughs> นางเอกก็คือตายเดี้ยงไปนะคะในรูปแบบของเวอร์ชั่นภาพยนตร์ในปี สองพันสิบสี่ ได้คุณหลิวซือซือมาแสดงเป็นทางฝ่ายหญิงนะคะแต่ว่าก็ขึ้นนะคะขึ้นประกาศรายชื่อว่าเป็นนักแสดงสมทบเท่านั้นเองส่วนนักแสดงหลักก็จะเป็นชายล้วนเลยนะคะสี่คนค่ะซึ่ง on air ไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะคะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถจะไปหาต้นฉบับดูได้ค่ะชื่อเรื่องมังกรพยัคฆ์ล่าสถานยุทธภพนะคะมีเข้าประเทศไทยเรื่องนี้มีภาคไทยนะคะทีนี้นะคะในเวอร์ชั่นที่เป็นละครเนี่ยใต้เงาจันทราที่กำลัง on air อยู่ทาง ไอฉีอี แล้วก็ทาง วี ที วี Thailand นะคะเจ้าภาพที่แท้จริงก็คือ ไอฉีอี นะคะแต่ว่าก็มีการนำมาเนาะเขาบางทีเขาก็ co กันนะคะทำงานร่วมกันก็เอามา on บน วี ที วี Thailand บ้างนะคะเรื่องนี้น่าสนใจทีเดียวค่ะก็หวานก็ได้ดูไปประมาณแปดตอนแล้วนะคะแล้วก็ไปสืบดูค้นหาข้อมูลว่าในเรื่องนี้นั้นนะคะจะมีแบบว่าผู้ชายได้คู่กับผู้หญิงไหมเพราะอย่างที่หวานบอกว่าไอ้ต้นฉบับที่เป็นภาพยนตร์นั้นผู้ชายเขาอยู่กันเดี่ยวๆแล้วก็ทำงานไปนะคะไม่มีเรื่องราวของความสมหวังของเรื่องความรักค่ะทีนี้นะคะก็ได้ข้อมูลมาว่าในเวอร์ชั่นที่เป็นใต้เงาจันทรานี้นะคะมีค่ะเพราะฉะนั้นพระเอกของพวกเราอย่างน้อยนะคะน้องลีออนอะลีออนจางนะคะหรือว่าจางอวิ๋นหลงเนี่ยก็จะมีคู่นั่นก็คือบทของตัวละครซูถังนะคะซึ่งรับบทโดยคุณ ซุนอี้นั่นเองค่ะข้อมูลที่หวานได้มาหวานได้มาจากบนเวยปอนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยละครมันยังไม่จบค่ะมันจะไปจบประมาณวันที่แปดเมษายนนะคะเพราะฉะนั้นตัวหวานเองหวานก็ไม่รับประกันหรอกค่ะว่า ว่ามันจะเป็นไปอย่างที่เวยปอบอกนะคะแต่ว่าถ้าเราดูทรงจากที่เราดูแล้วเออมันมันน่าจะใช่แล้วเขาก็ใส่ธีมของเรื่องว่ามันเป็นโรแมนติกนะคะอิงอิง ความลึกลับโรแมนติกอิงความลึกลับ เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องราวของโรแมนติกก็น่าจะมีคู่ๆนะคะ <laughs> คุณซุนอี้ก็น่ารักมากเลยค่ะในเรื่องนี้นะคะสำหรับคู่หูนะคะของเรื่องนี้ตัวละครที่เป็นลู่เจิ้งกับหลี่อูนะคะหลี่อูก็จะเป็นหลี่ออนนะคะก็คือ จางอินหลงนี่แหละแล้วก็ทางด้านของบทเด่นอีกบทหนึ่งนะคะซึ่งเป็นพระเอกคู่นะคะเรื่องนี้ลู่เจิ้งค่ะคุณเฉินลั่วฉวนนั่นเองนะคะหรือว่าคุณเฉินรั่วเฉียนค่ะก็เป็นนักแสดงที่มาแสดงบทเด่นๆนี้ด้วยนะคะส่วนผู้หญิงนะคะที่เด่นก็ของต้องเป็นบทซูถังเนี่ยแหละค่ะของคุณซุนอี้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะใต้เงาจันทรานี้ก็จะเป็นแบบว่าเอ่อเรื่องราวที่มีความระทึกขวัญนะคะเพราะว่าธีมของฉากมันก็จะมีความทึมๆนะคะเป็นเทาๆแล้วก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ในบางครั้งที่มีการสืบคดีค่ะแล้วก็เป็นจีนคอสตูมโบราณที่หลายๆท่านชื่นชอบพล็อตเรื่องแบบนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องราวของการสืบคดีมีวิทยายุทธเข้ามานอกจากนี้แล้วนะคะการเดินเรื่องก็ไม่ได้ช้าสักเท่าไหร่หวานว่าเดินเรื่องได้ความเร็วกำลังดีทีเดียวนะคะในเรื่องนี้นะคะก็มันมีเอ่ออย่างที่หวานบอกว่าตัวละครเอกก็จะเป็นตัวละครสองตัวก็คือหลี่อูกับลู่เจิ้งเนี่ยนะคะเขาก็เป็นเพื่อนที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมานะคะแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกซับซ้อนใดๆนะหวานเน้นอีกทีมันไม่ใช่เรื่องราวของชายรักชายนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นแค่คู่หูค่ะเพื่อนกันเท่านั้นนะคะทีนี้นะคะก็ต้องมาร่วมกันสืบคดีแล้วก็แบบเอ่อต้องมาเจอนะคะเกี่ยวพันกันกับทางด้านของตัวละครหญิงก็คือเอ่อซูถังนี่แหละค่ะเพราะว่านะคะทั้งคู่นะคะมีเอ่อมันมีเรื่องราวที่พวกเราจะได้เห็นกันก็คือประวัติว่าทำไมพวกเขาถึงสนิทกันนะคะก็คือในสมัยที่พระเอกอะค่ะหลี่อูตอนนั้นนะคะเออหลี่อูอ่าไม้ไม้บวกนะคะหลี่อูตอนที่เขายังเป็นเด็กอยู่นะคะเขาก็โดนรังแกสุดๆมีความถูกแบบว่าเอ่อเรียกได้ว่าอะไรชายร่างเบ้อเร่อเท่อเลยนะคะมาตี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 ค่ะแล้วจากนั้นนะคะลู่เจิ้งเนี่ยแหละค่ะก็มาช่วยเขาแล้วทั้งสองคนนะคะก็ตอนเด็กๆก็ต้องแยกจากกันแล้วจากนั้นพอหลายๆปีต่อมานะคะตัวเอกที่เป็นผู้ชายสองคนเนี่ยก็กลับมาพบกันอีกก็คือลู่เจิ้งกับหลี่อู่นั่นแหละค่ะพอกลับมาพบกันอีกนะคะตอนแรกจำกันไม่ได้ค่ะไม่รู้จักทั้งๆที่ก็เคยเจอกันตอนเด็กมากๆนะคะจากนั้นค่ะก็มีเรื่องราวเข้ามาคือมันมีคดีความผิดของท่านพ่อของลู่เจิ้งนะคะดังนั้นก็เลยต้องมีการพยายามค้นหาหลักฐานค่ะทั้งนั้นลู่เจิ้งกับหลี่อู่นี่ก็เกิดเลยกลายเป็นเพื่อนร่วมงานกันก่อนแล้วก็เดินไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะทำอะไรก็ทำด้วยกันจนกระทั่งต่อมาก็เปิดเผยเรื่องราวว่าอ๋อ เคยเจอกันตั้งแต่เด็กแล้วนี่นานะคะ ส่วนซูถังนั้นบทของหลินอี้นะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่เป็นนักฆ่าค่ะนักฆ่าในเวลากลางคืนนะคะ ซึ่งวิทยายุทธของนางก็สูงมากๆเลยนะคะ นางมีความโหดเหี้ยมอ่ะแล้วก็นางเชื่อฟัง เอาเป็นว่าคนที่เลี้ยงนางเป็นคนโหดเหี้ยมไง เพราะฉะนั้นนางก็เลยต้องโหดเหี้ยมนะคะ ก็คือการฆ่าคนด้วยปลายปลายกระบี่ปลายมีดอะไรเงี้ยเป็นเรื่องง่ายๆของนางเลยค่ะ เรียกได้ว่านางเป็นเหมือนเครื่องจักรเวลาที่นางไปสังหารคนนะคะ คือเครื่องจักรที่เอาไว้สังหารคนชุบชุบชุบนั่นแหละ แต่ว่าในเวลาปกติที่นางไม่ได้ทำงานนะคะบุคลิกของนางก็จะเปลี่ยนไปค่ะ ก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าโอ้โหดูดูใสๆไม่ค่อยมีพิษมีภัยนะคะ แต่จริงๆแล้วเวลาทำงานนี่คือโหดเหี้ยมสุดๆเลยค่ะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะ หวานเพิ่งดูไปได้แปดตอนนะคะ เพื่อนๆน่าจะดูได้มากกว่าหวานแล้วแหละนะตอนนี้เดี๋ยวหวานตามไปในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแนวที่ชอบเช่นเดียวกันค่ะ คดีอะไรล่ะที่พวกเขาเอ่อตามกันนะคะ ก็จะเป็นคดีเกี่ยวกับส่วนร่วมมีมีหลายๆคนหลายๆหน่วยงานนะคะ ที่มีข้อพิพาทกันเกี่ยวกับอาวุธค่ะ เป็นอาวุธปืนของทางอดีตราชวงศ์เก่านะคะ จากนั้นก็มาตามสืบสวนสอบสวนกันในความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าคนที่มาสืบคดีนี้ก็คือหลี่อู่แล้วก็ลู่เจิ้งนั่นแหละค่ะ นอกจากนี้แล้วเราจะเห็นว่านะคะ จะมีบทของจินอี้เว่ยอีกตัวละครหนึ่งก็จะกลายมาเป็นทีมของพระเอกด้วยค่ะ ก็แน่นอนว่าเรื่องนี้นะคะ จบดีอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงก็ต้องไขคดีได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็ดูกันไปแบบแบบเพลินๆนะคะ แล้วก็เว่ยป๋อก็ spoil มาอีกว่านะคะหลี่อูเนี่ยจะได้คู่กับซูถังโดยที่ซูถังไม่ตายนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราต้องรอดูกันค่ะ เพราะว่าอย่างที่หวานบอกไปว่าเวอร์ชั่นที่เป็นภาพยนตร์นะคะ ที่เขานำมาเป็นต้นแบบในการเอามาสร้างเรื่องใต้เงาจันทราเนี่ยก็คือเอ่อในตอนนั้นคือเหลือแต่ผู้ชายล้วนนะคะ ผู้หญิงนี่เดี้ยงกันไปหมดเลยนะคะ เนี่ยสำหรับเรื่องนี้นะคะ ใต้เงาจันทราจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนนะคะ ก็ติดตามชมกันได้ค่ะ ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ ก็ดูแป๊บเดียวก็จบแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่จบนะ มันจะ on air ไปจนถึงประมาณวันที่ แปด เมษายนค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะสำหรับ episode นี้มีเพื่อนๆท่านใดติดตามเรื่องนี้อยู่บ้าง คิดเห็นเป็นประการใดอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นมาคุยกับหวานนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ